ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับวันนี้มาหา พ่อเพชรอ่ะพ่อเพชรเงินล้านท่านผู้ชมว่า สรุปโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรเงินล้านว่าเมื่อนี้จะเป็นตัวใดนั่นอ่ะ แอดมาถึงที่อ่ะมื่อนี้พอดีพ่อว่างพอดีพี่น้องชม พ่อเพชรเงินล้านนะครับพี่น้องชมว่า งวดประจำวันที่สิบหกอ่ะจะโค้งสุดท้ายซึ่งฝันดี อ่ะได้ตัวเด็ดตัวดีตัดท่อนออกมา หลังจาก งวดคลิปที่แล้วหันก็มีหลายคู่บัดนี้ จะตัดห้อนลงมาห้อนลงมาให้เหลืออยู่หน่อยลงไปน้องชมเอา เขาไปติดตามกันครับผมว่า พ่อเพชรจะให้ตัวไหนเน้นตัวไหนกันเอาตามแอดไปครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เออว่าหวัดดี
ครับผม เอามานี่ <coughs> บาสิมาตามโค้งสุดท้ายจาก พ่อเพชรกับผม ว่าพ่อเพชรนี่หลังจาก ที่เฮ็ด ที่ได้มาถ่ายทำ อ่าคลิปแรกกัน หลังจากนู้นมาจนฮอดเท่ามื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้ว วันนี้พ่อเพชรฝันดีบ่ครับ หรือจังได ก็ยินข่าวว่าอิหยังศูนย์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 นี่แหละ
เออ
ก็ได้รีบมาซั่นดิ อ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หรือศูนย์ศูนย์นี่อิหยังนี่ล่ะเอาบัดนี้ให้พ่อ
เออ เออ
เพชรชี้แจงแถลงไขเบิ่งว่า
ฝันดีบ่วะ
งวดนี้
เมื่อ
พ่อจะเน้นตัวใด
บ่ได้ฝันดิ ในใจรถคันนี้มันบ่เคยเป็น
ครับผม
อืม
โอ้ปกตินี่
เออ
ถ้าเป็นตัวใด
ถ้าเป็นตัวใดตัวนึงมันสิเป็นรถเนี่ย
เออถ้ามันมาตัวใดนี่
เลขตัวรถ
มันสิเป็นทันทีได้บ่รถ
เออเป็น
คือ ติดหรือสิให้สัญญาณบอกได้บ่พ่อ
เออมันสิสัญญาณบอกรถคันนี้
ครับผม
แปลกนี่ว่า กูคือให้เพิ่นไปแล้วเจ็ดศูนย์นี่
อืม
มันยังสิมาอีกอยู่ดิ ก็เลย
โอ้งวดงวดเบิ่งหนึ่งหั่นคุณพ่อให้เจ็ดศูนย์ไปนำแล้วเดะเนาะ
เออให้แล้วครับ
ครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออแปดศูนย์แปดหนึ่ง นี่มันละ
บัดนี้รถรถกู้ชีพนี่
รถกู้ชีพเนี่ยมายังมาตืมอีกไหม
<laughs> รถกู้ชีพนี่ ก็ได้มามามาเตือนอีก
เออมันสิตัวกูคือมันจังไดเดี๋ยวนี้ว่าซั่นนะ
บ่แม่นความฝันอันนี้เป็นเรื่องจริง
พอดีที่เอามาบ้านกันเนี่ย
ครับผม
ยันบ่ติดห่วย
อืม
มึงจะเอาแท้ดิ ถ้าจะเอาแท้ติดก็น่า ออกเขาจะว่าพัดอร่อยยันติดตึมบ่เฮียนจริงเท่านี้
ครับผม
อืม
มึงอย่าตัวกูเด้อซั่นเนาะ เอ้าจังเที่ยมัน บอกหนูคือหยังนี่เจ้าของเอาบ่เป็นหยังว่าคันนี้
ครับผม
โอ้ อย่าตัวเด้อก็จังว่าอย่าตัวกูเด้อ
เขาจนว่าหมาขี่รถ
<laughs>
เออได้มาเขาก็โอ้ยพี่บาขี่รถเด้อเฝ้าอยู่ก็ว่าเอา
บางคนก็ว่าหมาบางคนก็ว่าเสียหยุยเนาะบางคนก็ว่าแมว
เออ เออ
<laughs> แล้วแต่ผู้เพิ่นสิตั้งกันเนาะ
มันบอกดีนะ
เอาบัดนี้ คุณพ่อให้ งวดนี้โค้งสุดท้ายนี่ คุณพ่อจะเน้นตัวใดครับผม
เน้นตัวนี้ล่ะเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่ เจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
สองตัวเนี่ย
เออสองตัวนี่เอาเลยเราเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่
ถ้าเลขสามตัวเด้อพ่อ
สามตัวนี่หกนี่เลยมึงเลย
หกเจ็ดศูนย์นะพ่อเนาะ
เออหกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์นั่น
เออ
บัดนี้ถ้าตัดเลนก็ เจ็ดศูนย์
เออ
กับเจ็ดหนึ่งบ่พ่อ
เออ
เนี่ยเอา
เจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัว
เออ
ตัวกันตัวร่องมันบ่
เออ
เอาแคนแคนนี่ตัวเด่นเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออ
อ่าวันนี้สามตัว อันนี้ตัวร่อง นั่นพี่น้องท่านผู้ชม บัดนี้คุณพ่อเน้นให้โอ้เหลืออยู่หางเดียวเม็ดเดียวเด้พี่น้อง
เอาเน้นๆเด้อรอ
เอาเนี่ยเจ้าบัดนี้
มา
รถกู้ชีพนี่
รุ่นกูชิวจะตัวเด้อ
ฮ่า
แล้วแต่เขาซุ่มเขาซื้อเขาก็เอาจั่งซี้ล่ะ
โอ้โหเรื่องเทียมันก็
อืม
โอ้แสดงว่า
เขาอีจ่อย
ถ้าบ้านถ้าบ้านก็ซื้อน้ำหลายเราบ่นี่
ซื้อหลายแล้วดินี่
มันจนสิบ่มีหว่างขายแล้ว
เออ
ตัวเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเนี่
อืม
เออเจ็ดศูนย์เจ็ดนั่นนี่เดี๋ยวนี้ว่ามันเขา
ย โอ้เอาเบิ่งพี่น้อง
เขา
ว่าขายแล้วดิ
ท่านผู้ชมนี่ครับผม
เขาสิไปจั่งซี้ล่ะ
เออ
เขาอีจ่อยเขาซื้อ
เขามาก็เช็ดไปเขาเขาก็เอาละ
เขา เขาซื้อจน
ซื้อซื้อเลยซื้อมาซื้อ
หมดสามสี่พันพู้นติ
ตัวเน้นหนักคือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ตัว
เจ็ดศูนย์
เออ
เจ็ดศูนย์นี่ ตัวนี้หนักกว่าหมู่เลยนี่
เออ
คุณพ่อท่านได้จัดไปไปครับพ่อ
จะได้ก็
คันท่านได้ซื้อไปไป
มาซื้อดิ
บ่ซื้อโอ้คุณพ่อบ่ซื้อเลขเนาะ
เออก็ซื้อเลขเลขบ่ออก
โอ้ยนี่แหละคุณพ่อบ่ซื้อเลขนี่แหละมันมา
เออ
ส่วนมากนี่ถ้าผู้ใดซื้อนำนี่ มันสิบ่เข้า
เออว่า
บัดนี้คุณพ่อ
จะซื้อ
บ่ซื้อนำมันสิเข้า
เออ
อ่ะเจ็ดศูนย์
มันมันสิเข้าบ่
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออ
มันเซาซื้อเลขมาแต่โดนแล
เจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัวรองนะพี่น้องชม
เออ้
ว
คุณพ่อฟันโค้งสุดท้ายกันแล้วพี่น้อง
มันตรงกับเลขคำนวณอยู่เนาะ
เออ
โอ้มันตรงกับเลขคำนวณ
เออ มันมันเข้ากันพอดีอยู่
เรื่องความคำนวณไว้
อยู่ไสล่ะ
เจ้าของเอาไว้เนาะ
คำพี่
อยู่ไสเนาะคัมภีร์
เอาคัมภีร์มาเบิ่งบัด <laughs> เบิ่งคัมภีร์ไปนำพี่น้องผู้ชม อ่ะงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อเพชรเพิ่นก็ให้มาโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายเลขสามตัว หกเจ็ดศูนย์อ่ะตัดเลนก็หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ไปเท่านั้นแต่ว่าเพิ่นให้เน้นที่เจ็ดศูนย์ นะครับบนล่างไปเลยพี่น้องบนล่างไปโดด
บนหลังน้ำเด้อ
อ่าเลขบ่หลายตัวซ้ำนี้นึงเนาะพ่อเนาะ
เออ นี่ไหม
โอ้มันก็เข้ากับเจ็ดศูนย์
นั่นไหม
อืม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เออ เออกลับเอา
ครับผม
อืม
เอาในคัมภีร์ ให้คัมภีร์หันเอาพ่อว่างไว้แล้วหันมา นี่ครับเอาควบคู่กันไป เดี๋ยวดึงภาพมาให้เบิ้งเลยพี่น้องเลยนี่ครับผม
เบิ่งเอา
นี่
คันบ่ แต่ว่าอยู่ในนี้นี่บ่โดนตัวนึงก็โดนตัวนึง
ครับผม
เข้าทุกงวด
มันมาส้นกับศูนย์เจ็ดเนาะพ่อ
เออ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แต่มันทำมาทุน
อืม
บัดนี้จะเป็นตัวกลับคุณพ่อให้เป็นตัวกลับแต่ในคัมภีร์หันในสูตรหัน
ตัวนี้
คือ
เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ด
เออ
มีหนึ่งเจ็ดพร้อม บัดนี้คุณพ่อก็คือ งวดโค้งสุดท้ายคุณพ่อให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะพี่น้องเพียงแต่กลับพี่น้องผู้ชม นี่ครับเอาเบิ่งกัน แล้วก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับผม
เด่นสุดคือเจ็ดศูนย์เนาะพ่อเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
เออว่ามามันเข้าตัวนี้
อืม
เขาเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนึงว่ะ
ครับผม
ครับ
เขามันบ่มาตัวนี้เขามันบ่เคยเป็นนะ
ครับผม
เขาเขาก็บ่
บ่ประมาทเนาะพ่อเนาะ
ลางเที่ยก็บ่บ่บ่ประมาทนะ
ครับผมบ่ประมาทมันเนาะ
แต่ว่าประมาณหมดทุกตัวอยู่ในนี้ประมาทได้คือมีแท้
อืม
ย่างไปซ่อง
โอ
มีแท้ในนี้เขาสิชี้ตัว
้ ในชุดในชุดเต็มชุดใหญ่เนี่ย
เออมีที่ชุดใหญ่นี่มีแท้อยู่ในนี้ว่าจังซี่โลด
แล้วมันหลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เออมันทั้งหลายตัวเฮาชี้ตัวมันบ่ถึงนะ
ครับสิตัวบ่ถูกบัดนี้คุณพ่อก็เน้นให้เนาะ
เออ เออ
เน้นให้คือ
คือนี่ไหนคือมันมันมาจากกกจังซี่นะ
อืมๆ
มันสิเป็นตัวกกจังซี่แม่นบ่
ครับ
นี่ล่ะก็เลยว่าเฮาก็เป็นตัวกกเฮาก็ เฮาก็ไปนี่ก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สิบเจ็ดแม่นบ่ซั่น
ครับผม เอาซึ่งคุณพ่อก็มาประกอบกับ
นี่เฮามาเน้น
กับรถอ่าคู่ชีพรถอ่าคู่ใจของคุณพ่อนี่เนาะ
บ่เดี๋ยวอัน อันนี้ เอฟ ซี เบิ่งดีๆเด้อครับพ่อคันเฮาเบิ่งจังซี่มันส่งหลายตัวอยู่เด้
เออ
แต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งกันดีๆนะครับนี่
นี่นะตัว
หลัก เอาหลักเจ็ดเนี่ยเอา
เออมามาเข้ากันนะ
หลักเจ็ดนี่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเท่านั้นเด้
เออเท่านั้นนี่
ครับผม
อืม
มีเท่านั้นนี่
โอ้สิมีสำคัญนำบ่เนาะพ่อ
เออมีเท่านั้นนี่
อืม หลักหกกับหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าแค่นี้เด้เรื่อง
เออ เท่านั้น
ถ้า เอฟ ซี มักหลักนี่คือซื้อในนี่คือถึง
เออคือซื้อใน
โอ
เลยนะ
หันคือมัก
้
สังเกต
คือติด
อะ
มันคักๆอืม
ให้เอฟ
บ่มีผิดนะ
ซีได้เบิ่งกันครับผมนี่ครับผม
อืมมันเป็นเลขมันหลักไหม
นี่ครับผม
เออ แต่ว่าบ่ผิด
มา ถ้ามักเก็ต
ประมาทได้เลยมัน
กะบ่หลายหางพี่น้องชม
เออ
นี่ครับ ถ้ามักหลักห้ากะ มีห้าสองห้าเก้า
เลขที่ตรงนี่
ครับผม
เลขสี่ตัวนึงเนี่ย
ถ้ามักหลักแปดก็มีแปดสามแปดเก้า
เออเท่านั้น
ครับตัวนี้นี่ครับพี่น้องชมนี่ครับผม เนี่ยบ่เลยบ่หลายหางท่าให้จับไว้นี่นะพี่น้องเนาะ
เออว่าหลาย ผู้เขาเจ้ามักอีหลีนี่เขาเจ้ามีเงินนี่
อืม
คือทุกงวดระวางที่รถ
ครับผม
อันนี้
มันจะมีเลขวิ่ง
เออมีเลขวิ่งเดี๋ยวมี
เก่งๆเนาะ
อืม นี่ฮอดห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปด
เออ
ถ้ามาหาเนาะ
เออ
ถ้ามาเจ็ดก็เจ็ดสามเก้าสาม อ่าถ้าสักสามนี่พี่น้องชม
เนี่ยคันเอาให้เขาเจ้าไปเบิ่ง
นี่เอาที่แน่ๆก็คือคุณพ่อเน้นให้เนี่ยเอา
นี่เบิ่งเออ เออ
เอาตามนี้นะพี่ชม เนี่ยคุณพ่อเน้นให้งวดนี้โค้งสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เออ
มาตามโค้งสุดท้ายให้แล้วพี่น้อง
ดี
กับมืออื่นนี่ก็แม่นละ
เออเออ
เม็ดเดียวแข็งๆเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวเด่น ส่วนเจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัวรองเลขสามตัวคุณพ่อก็จับลงมาจากหันแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกับฝันรถกู้ชีพเพิ่น นะครับผม
เขาคู่เชื่อเขาคู่ที่บ่เฮ็ด
อืมเขาเนาะพ่อเนาะ
บ่มันก็เคยจังได๋จังมาเฮ็ดคนเอ้า แม่นแล้วมาอีหลีบ่
ครับผม
คันมาอีหลีติดให้กันน่ะพอดีเอาคันเรื่องมาบังเอาสุภเจ้าเข้าไปก็ติดตึมมาฮอดเนี่ยเท่าเดี๋ยวนี้แหม
โอ้เนาะ
อ้าวมันสังหรณ์
กูเที่ยนี่กูเที่ยนี่
บ่จำ
ถ้ามันสิออกนี่ ตัวนี้นี่
เออมันสิเป็นโลด
สิเป็นเลยแม่นบ่
เออมันสิเป็นในเฮาอยู่นี่นะสังหรณ์
บัดบัดนี้งวดนี้ก็หก หกเจ็ดศูนย์นี่ก็เป็นอีกคือเก่า
เออเป็นอีกเมื่อก่อนนั่นน่ะ
อืม
โอ้
แสดงว่าค่ายบอก
ห่วย
บอกในๆ
เออบอกในใน
เออบอกในๆว่า ตัวนี้ตัวนี้จังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออ เออเอ้าแปลกแล้วเด้อมื้อนี้รถกูเป็นอีกแล้วแม่นแท้ๆว่ามันสิได้จูงบ่เนาะซั่น
ครับผม เออ
พอดีกันว่าจะลงมามาเช็ดยันมาติดต่ำฮอดเท่าเดียวนี้แม่
ครับผมเกือบได้จูงเนาะนี่เนาะ
เหยียบได้จูง
ครับ
ว้าย
พ่อบ่ฝันดีนะหมอพ่อฝันเกี่ยวบ่กับเลขกับเบอร์
อู้แม่นบ่ ซื้อแต่กี้ซื้อเลขนี่ก็บ่ฝันเกี่ยวจักเที่ย
บ่
บ่
อืม
อืม
ถูกโลด
อืม
ก็สิถูกก็ได้
คันเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วเนี่ยก็ได้ซื้อรถ
เออซื้อโลด
บ่ฝันเกี่ยวแยกก็คือมารถแม่นบ่
บ่ ก็มาแล้วสิมาโลด
อืม
เขาบ่นี่บ่ไปเขาตัวข่อยซื้อของตัวข่อยดอกแน่ของเจ้าคือเขาบัดนี้กูจับโตซื้อตัวเดียวบ่ถือซื้อดิซื้อถ้ากูจับโตมันถึง
อืม
แสดงว่า
บ่ผิดจักเที่ยดิ
แสดงว่างวดนี้ถ้าให้จัดเนี่ยคุณพ่อจัดตามนี้เนาะพ่อ
เออ
ให้ซื้อตามนี้แล้วเนาะ
ซื้อตามนี้
ครับผมนี่คุณพ่อให้ไว้แล้วครับผมโค้งสุดท้ายคุณพ่อเน้นให้ตัดฮอดลงมาเหลืออยู่สองคู่แข็งๆ เอฟ ซี เคยเห็นบ่ครับหมกฮวกมันแข็งขนาดไหน
แขนครับบ่ดี
แต่เดี๋ยวบ่เคยเห็นดอกพี่น้องหมกฮวก
แบบนี้
มันเหมือนสมัยเราที่เขา
ครับหมกแข็งๆแค่นั้นตั้นน่ะนะพี่น้อง
เออ
ซ้ำเม็ดเดียวน่ะเนาะ
ครับผมซ้ำเม็ดเดียว
จังว่าโอ้ย
คือมาเจ็ดหลักเจ็ดตัวเดียวเท่านั้น
ให้ได้ตึกจักสี่หางวดนี่คือสิดีเนาะ
เออเออคุณพ่อถ้าวิ่งนี่ให้วิ่งตัวไหนวิ่งเจ็ดคือเก่าบ่
มันมันก็น่ะกูสิลืมบ่ดีวิ่ง
เอา เอาเบิ่งวิ่งครับพี่น้องผู้ชมบัดนี้เดี๋ยวจะให้วิ่งนำเอาเม็ดเดียวกินแคนเด้อ
เออ
งวดนี้วิ่ง
ว่ามันสามศูนย์
มันมีสามกับศูนย์บ่พ่อ
ว่ามันมีสามศูนย์มันนี่ด้วย
บ่เลขเลขวิ่งตัวเดียวแคนๆน่ะนะ
ตัวเดียวติ
ครับผมเอาตัวเดียวเด้คุณพ่อให้ให้วิ่งรูดน่ะนะสำหรับขาวิ่ง
วันอังคารมันว่า
ครับผม
เป็นอังคารไปให้เราได้ละหา
โอ้หาเอายังหายืนยันเนาะ
เออ เออว่าในหลักของมันมันจะมีสามมีศูนย์มีห้า
พ่อเนาะ นะ
อืม
คุณพ่อยังยืนยัน
เออในห้านี่
คุณพ่อยังยืนยัน
มันคือไปจังซั่นซั่นนี่วิ่งห้า
วิ่งห้า อ่าวิ่งหาเม็ดเดียว คือเก่าพี่น้องชม
หาไปล่างบ่พ่อ
ยังว่าเป็นหลัง
หาเป็นล่าง
อืมเพื่อเลขบนห้องบ่ให้ตัวมีหาเนาะ
อืม
ครับผม
อืม
มันมีมันต้องเป็นเหล็กล่าง
อ่ะ
อ่า
แต่ว่าล่างมันก็มาบนเท่านั้น
ครับผมบ่บนกระล่าง
ตัวนี้ก็มาล่างคือกัน
ครับผม
เออมาล่างกันคือกัน
ห้ากับศูนย์
เออ
อืม
สองตำรานี่เพราะว่าบ่ผิดจักเที่ย
อ้าว
บ่บ่ค่อยผิดนะ
ล่าง บน ศูนย์ จังสีเนาะพ่อเนาะ
เออ
เนี่ยพี่น้องเอาบาดนี้แคปหน้าจอไว้
นั่น นั่นแหละ
มาจอยนะครับเด้อเอฟ
อ่าครับผม
ซี บานนี้อ๋อ
บัดนี้แม่นของแท้แล้วพี่น้องส้มของแท้
เอาพอเป็ดเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผู้ชมแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะพี่น้อง วันพรุ่งนี้ก็จะโชคดีกันแล้วอ่าสำหรับวันนี้กลับมาตามโค้งสุดท้ายพ่อเพชรให้ อ่าว่าเน้นตัวใด ส่วนเลขวิ่งกะ อ่าล่างกับเพิ่นก็ให้เน้นเล่นห้าบนให้เล่นศูนย์มันก็เจ็ดศูนย์พอดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
น่านเห็นบ่เข้ากันบ่บาดนี่ อ่าพี่น้องผู้ชมแคปหน้าจอเอาไปกันนะพ่อ
จะมาจอยนะครับเด้อเอฟ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อ
ซี ครับโชคให้มันกันเนาะครับเนาะ
เพชรหลายๆนะครับ
อืมยังจะให้ได้
ครับ
อ่าขอให้ เอฟซีกัน
ให้ถือ ให้ เอฟซี
อ่า
ถือร่องเดียว
ครับผมให้เอฟ
ครับผม เดี๋ยว
ซี ถือเบิ่ง
เออ
เขาพ่อกันอีกงวดหน้าเนาะพ่อเนาะของงวดนี้เนาะ
เออ ได้ทุกงวด
ครับ
ครับผม
อยู่นี่
อืม
โอ้ถ้ามาถ้าซื้อเลขนำคุณพ่อนี่ คือคือสิสิบ่พลาดจักงวดเลย
ห่วย ไปว่ามันพลาดว่ามันเกินงวดเดียวสองงวดนั่นล่ะ
ครับผม เอา
คัน
เอฟ ซี ตามเด้อพี่น้อง
คือเอฟ ซี นี่อยู่ในนี่กับสองสามล้านนี่บ่พลาดจักงวด
ครับอาจจะ
เออ
แต่บ่เข้าอันหนึงมันก็เข้าอันหนึง
มีเลขในใจของเอฟ ซี กัน
ครับ
ถึงมาตรงกับคุณพ่ออ่ะรีบจัดให้พี่น้องชม
เอาขอบคุณเลยนะครับเด้อพ่อเด้อ
ครับผมขอบคุณครับผม
อืม
เดี๋ยวเขาเจ้า